สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้ก็มาเรียนกับครูมดแดงเช่นเคยนะคะวันนี้เราก็เรียนในรายวิชาภาษาไทยชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ค่ะวันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนในเรื่องผังมโนภาพค่ะ การจัดระเบียบความคิดนะคะเพื่อที่จะแสดงออกให้กับคนอื่นได้รับรู้นั้นมีความสำคัญแล้วก็จำเป็นมากสำหรับทุกๆคนเลยนะคะทั้งนี้เพราะว่าเราเนี่ยต้องสื่อสารกับคนอื่นอยู่เป็นประจำเนาะทั้งการพูดการเขียนนะคะถ้าหากว่าความคิดของเราไม่เป็นระบบเนาะการสื่อสารก็ยากที่จะสำเร็จผลนั่นเองนะคะซึ่งวิธีหนึ่งที่จะช่วยให้เราเนี่ยมีความคิดที่เป็นระบบได้นั่นก็คือการฝึกสร้างผังมโนภาพค่ะ ผังมโนภาพนะคะวิธีที่เราจะทำเนี่ยก็ไม่ได้ยากเลยนะคะ ผังมโนภาพที่เราจะใช้ในการ จัดความคิดของเรานะคะก็ใช้แค่สองอย่างเลยด้วยกันนะคะก็คือ วงกลมนะคะแล้วก็ลูกศรนั่นเองนะคะอ่ะเรามาดูนะคะว่าผังมโนภาพคืออะไรนะคะผังมโนภาพเนี่ยก็คือรูปจำลองที่แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมโยงของภาพที่สัมพันธ์กันนะคะโดยเราจะใช้รูปวงกลมนะคะแทนมโนภาพหรือว่าความคิดที่เราคิดได้นะคะแล้วก็จะใช้เส้นนะคะในการที่ จะจัดการนะคะความคิดของเรานะคะเพื่อที่จะแสดงออกมาให้คนอื่นได้รับรู้นั่นเองนะคะ คำว่ามโนภาพนะคะก็คือภาพซึ่งเกิดขึ้นในใจของเราทุกคนเนาะแต่ละคนนะคะะซึ่งมันก็จะค่อยๆก่อตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะคะะซึ่งตอนที่เราจะเริ่มมีมโนภาพเนี่ยก็จะเป็นตอนที่เราเนี่ยเริ่มเรียนรู้ภาษานะคะแล้วก็อวัยวะรับสัมผัสของเราเนี่ยมันเจริญเติบโตมากพอแล้วเนาะภาพที่เกิดขึ้นมาในใจนะคะหรือว่ามโนภาพเนี่ยจะต้องอาศัยการรับรู้ผ่านประสาททั้งห้านั่นก็คือตาหูจมูกลิ้นกายนะคะรวมถึงจิตใจของเราด้วยนะคะซึ่งทางพุทธศาสนาเนี่ยก็จะเรียกว่าทวารนั่นเองนะคะมโนภาพนะคะเป็นสิ่งที่ เราจับต้องไม่ได้นะคะแต่ว่าจะปรากฏขึ้นในใจของคนเราเนาะแล้วก็จะมีความสัมพันธ์กับสิ่งที่ปรากฏอยู่ภายนอกนะคะะซึ่งถ้าให้เราลองนึกถึงสิ่งต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นมนุษย์พืชสัตว์ทำงานนะคะสันติภาพความรักนะคะสิ่งเหล่านี้นะคะล้วนเป็นสิ่งที่เราแบบว่าสามารถที่จะคิดนะคะแล้วก็มโนภาพขึ้นมาทั้งสิ้นเนาะอ่านะคะ ต่อมานะคะเราจะมาดูในหัวข้อของอ่ามโนภาพกับการคิดกันบ้างนะคะ การคิดของมนุษย์เรานะคะก็จำเป็นที่จะต้องอาศัยมโนภาพที่สัมพันธ์กันนะคะมีมโนภาพที่สัมพันธ์กันถ้าเกิดว่ามโนภาพของเราเนี่ยถูกจำกัดนะคะการคิดของเราเนี่ยก็ถูกจะถูกจำกัดไปด้วยนะคะในการคิดของมนุษย์เรานั้นนะคะก็เป็นที่ทราบกันดีนะว่าถ้าความคิดของเรานะคะจะมีประสิทธิภาพนะคะทั้งต่อการทำงานต่อตนเองต่อผู้อื่นนะคะการคิดของเราจะต้องเป็นระบบเป็นระเบียบนะคะดังนั้นเนี่ยการที่เราจะมีความคิดที่เป็นระบบเป็นระเบียบได้นะคะมันก็จะต้องเกิดจากการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอค่ะซึ่งสิ่งที่จะช่วยได้นั่นก็คือการฝึกสร้างผังมโนภาพอยู่เสมอๆนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูวิธีการเขียนผังมโนภาพกันบ้างนะคะการเขียนผังมโนภาพเนี่ยมีหลากหลายรูปแบบเลยนะคะที่เราเนี่ยจะเขียนออกมาเนาะซึ่งที่นักเรียนคุ้นเคยนะคะแล้วก็ทำอยู่เป็นประจำก็จะเป็น mind map mind mapping ใช่ไหมคะอ่ะเรามาดูกันนะคะ วิธีการเขียนแผนผังมโนภาพนะคะก็มีวิธีง่ายๆเลยเราไม่ต้องวาดรูปเก่งนะคะเราไม่ต้องแบบ จินตนาการมากมายเนาะแค่เรารู้จักสองสิ่งนี้นะคะนั่นก็คือวงกลมนะคะอ่าวงกลมเนาะวงกลมนะคะกับลูกศรชี้เราทำแค่นี้นะคะเราก็สามารถที่จะเขียนแผนผังมโนภาพ ในเรื่องต่างๆนะคะที่เราต้องการได้แล้วนะคะอ่าก็ให้เรานะคะนึกถึงสิ่งเกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะที่เราเนี่ยคิดไว้แล้วในใจนะคะจากนั้นเนี่ยเราก็เขียนเชื่อมมโนภาพนั้นลงไปในกระดาษนะคะ จากนั้นนะคะเราก็เขียนวงกลมเนี่ยรอบเอาไว้นะคะ จะซึ่งนะคะเราก็เขียนเรื่องอะไรก็ได้อย่างเช่นนะคะคุณครูเนี่ยเขียนว่าความรักนะคะจากนั้นคุณครูก็วงกลมรอบความรักเอาไว้แบบนี้นะคะอ่าคุณครูคิดคำว่าอะไรได้อีกคำว่านกคำว่าคนคำว่าเครื่องใช้นะคะคำว่าบอกเวลาอ่าตรงนี้เป็นบอกเวลานะคะอ่าคุณครูเขียนคำว่าบอกเวลา อ่าซึ่งนะคะเราเนี่ยความคิดของคนเราเนี่ยมันไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะเราสามารถที่จะเขียนออกมาเยอะๆเลยนะคะแล้วก็วงมโนภาพไว้นะคะซึ่งมโนภาพของแต่ละคนเนี่ยจะมากน้อยต่างกันอย่างไรเนี่ยก็สุดแล้วแต่เราจะคิดออกมานะคะต่อไปนะคะขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราก็จะมาโยงนะคะ ความคิดเหล่านี้มโนภาพเหล่านี้นะคะที่เราเนี่ยเขียนออกมานะคะเข้าหากันอ่าเมื่อกี้นะคะคำศัพท์จากเมื่อกี้นี้เนาะ เอาอันนี้บางเวลานะคะ อ่ามีคำว่าคน คนทำอะไรนะคะคุณครูก็จะขีด ใช้สีเขียวแล้วกัน อ่า คน ชื่อนะคะคนชอบดูนก นี่อันนี้ก็เป็นการเชื่อมแล้วใช่ไหมคะอ่าต่อไปนะคะนกสวยงามบางเวลาอืม คน ต่างมีความรัก อ่า เครื่องใช้คิดขึ้นโดยคน นี่นะคะก็จะเป็นการเชื่อมโยงมโนภาพนะคะ เราก็มีความคิดมากมายใช่ไหมคะเราเขียนไว้แล้วจากนั้นเราก็มาจัดระเบียบความคิดของเรานะคะโดยเราก็จะใช้วงกลมนะคะก็คืออันนี้นะแล้วเราก็จะใช้ลูกศรนะคะเพื่อเชื่อมโยงนะคะอ่าแล้วก็จะมีคำนะคะไว้เป็นเหมือน keyword นะคะที่จะสื่อเชื่อมสัมพันธ์กันนั่นเองนะคะอ่า ต่อมานะคะเดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะยกตัวอย่างนะคะเกี่ยวกับผังมโนภาพเกี่ยวกับความรักของคนเราอ่า เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะ ช่วยคิดนักเรียนคิดตามไปด้วยก็ได้นะคะตอนที่คุณครูเขียนนะคะ คุณครูเนี่ยเขียนตรงกลางนะคะประเด็นว่า ความรัก จากนั้นก็วงกลมเนาะเราทำแบบง่ายๆนะคะความรักใส่หัวใจนิดนึง ความรักนะคะ ทีนี้คุณครูก็คิดให้เราช่วยกันคิดสมมุติว่าเราช่วยกันคิด ความรัก ก่อให้เกิด ฉีดลูกศรออกไปนะคะก่อให้เกิด ก่อให้เกิดอะไรอ่ะความรักก่อให้เกิดอะไรได้บ้างนะคะ ความ ชุ่มชื่นหัวใจ อ่า มาละมาละนะคะความชุ่มชื่นหัวใจความรักก่อให้เกิดอะไรได้อีกจ๊ะได้อีกนะคะความรักก่อให้เกิดความเสียสละเออ เราก็เนาะเรารักนะคะเราก็สามารถเสียสละได้อย่างเช่นความรักของพ่อของแม่ใช่ไหมคะที่แบบว่ามอบให้ลูกอย่างนี้ก็สามารถที่จะสละสิ่งต่างๆให้กับลูกได้นั่นเองนะคะอ่าต่อมานะคะความรัก อ่าเดี๋ยวคุณครูเปลี่ยน เปลี่ยนเส้นนิดนึงนะคะ ความรักเมื่อกี้ความรักก่อให้เกิดแล้วความรักเป็นอะไรได้บ้างอ่า ความรักเป็น ความรักเป็นอะไรได้บ้างคะทุกคน ความรักเป็น ความรักเป็นธรรมชาติของคนใช่ไหม อ่า ธรรมชาติใช่ไหมคะเพราะว่า ทุกคนก็มีความรักใช่ไหมคะนักเรียนเองก็มีความรักคุณครูเองก็มีความรักนะคะความรักเนี่ยเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่นะไม่ใช่ความรักแค่ว่าต้องเป็นคู่ครองใช่ไหมคะรักเพื่อนรักพ่อรักแม่นะคะส่วนใครที่เป็นรักแค่พี่น้องอันนี้ก็ต้องทำใจสักเล็กน้อยนะคะต่อไปความรักเป็นอะไรได้อีกบ้างนะคะความรักเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่อ่า เหมือนคุณครูเองนะคะก็ รักในอาชีพครูใช่ไหมคะคุณครูก็จะมีพลังที่ยิ่งใหญ่ที่จะผลักดันตัวเองนะคะเพื่อที่จะก้าวไปเพื่อที่จะได้ทำงานในสิ่งที่เรารักแบบนี้เป็นต้นนะคะเหมือนนักเรียนเองก็เหมือนกันนะคะนักเรียนรักที่จะทำอะไรนักเรียนก็ มุ่งมั่นความรักก็สามารถเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ผลักดันเราไปได้แบบนี้เนาะต่อไปนะคะความรักมีอ่าคุณครูบอกว่าความรักมีอะไร ความรักมีมีแต่ร้องไห้เอาได้ไหมเอ่ยอ่าได้เช่นเดียวกันนะคะความรักมีแต่ความช้ำใจก็ว่าไปอ่า เป็นสีก่อนนะความรักมี ความเป็นสากลนะคะอ่าความเป็นสากล ความรักมี แต่ร้องไห้อ่ะก็ว่าไปนะคะ อ่าเราคิดอะไรออกมาเราก็จะเขียนออกมาเลยนะคะต่อไปนะคะความรักต่ออ่า เรามีความรักต่ออะไรบ้างนะคะ อ่า ต่ออะไรเอ่ยอ่าสมมติว่านักเรียนช่วยตอบ อ่ามีความรักต่อครอบครัวใช่ไหมคะ ครอบครัว เพื่อน พี่ ความมีความรักต่อ ลูก อ่ามีความรักต่ออะไรได้อีกมีความรักต่อ คู่ครองอ่ะแฟนเรานะคะอ่ามีความรักต่อ โลกนี้อ่ามีความรักต่อประเทศไทยอ่าว่าไป มีความรักต่อธรรมชาติใช่ไหมคะเออเป็นคนรักธรรมชาตินะชอบไปเที่ยวป่าเที่ยวเขาก็ว่ากันไปนะคะอ่านักเรียนก็วงนะคะจากนั้นนักเรียนก็วงอ่าเดี๋ยวคุณครูจะวงนะคะวงด้วยสีแดงแล้วกันเนาะ อ่าวงนะคะว่าอ่าลูกศรที่ชี้ออกมานะคะ อ่า เดี๋ยวคุณครูต้องชี้อันนี้ด้วยสิ ชี้ออกมานะคะความรักก่อให้เกิดนะคะความรักเป็นธรรมชาติของคนความรักเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่นะคะความรักมีความเป็นสากลนะคะความรักมี มีแต่ร้องไห้นะคะความรักต่อธรรมชาติก็ชี้ออกมานะชื่อ ความรักมีต่อครอบครัวต่อเพื่อนต่อพี่ต่อลูกต่อโลกต่อคู่ครองต่อประเทศนะคะอ่าเราก็ชี้ออกมานะคะชี้ชี้ชี้ไปอ่าคุณครู เอ่อคุณครูคะนี่ดูจัดระเบียบแล้วใช่ไหมคะอ่าขออภัยนะคะ <laughs> ก็ให้นักเรียนเนี่ยจัดให้มันสวยงามกว่านี้นั่นเองนะคะ อ่า เมื่อกี้คุณครูเขียนไปมันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างอีกอันนึงเป็นระเบียบแน่นอน อ่า นี่ก็คือการจัดระเบียบความคิดนะคะ อันนี้คุณครูเนี่ยทำเพื่อให้นักเรียนเห็นภาพนะคะว่าความคิดของเราเนี่ยนะมันแบบลอยอยู่ในอากาศนะคะ แต่พอเราเนี่ยจับมันมาจัดนะคะ แล้วชี้ออกไปเป็นกลุ่มๆแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เราเห็นว่าความรักต่อก็อยู่กลุ่มนี้นะ ความรักก่อให้เกิดอยู่กลุ่มนี้นะ ความรักเป็นอยู่กลุ่มนี้นะ ความรักมีอยู่กลุ่มนี้นะอ่ะซึ่งมันก็จะทำให้เราเนี่ยได้เห็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ อย่างเช่นสมมติว่านักเรียนนำไปประยุกต์ใช้ในการทำงานที่เกี่ยวกับการระดมความคิดใช่ไหมคะอ่ะแบบนี้นักเรียนก็จะสามารถแยกประเด็นนะคะ สามารถจัดกลุ่มของข้อมูลเนี่ยได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะต่อไปนะคะ การเชื่อมโยงแผนผังมโนภาพเนี่ยมันก็ไม่มีข้อจำกัดเนาะอ่านักเรียนสามารถโยงได้มากกว่าหนึ่งมโนภาพนะคะ ตามความคิดความต้องการแล้วก็โอกาสอ่ะอย่างเช่น นักเรียนดู ในตรงหน้าแรกใช่ไหมคะ หน้านี้เราโยงแค่ เราโยงแค่ เส้นเดียวใช่ไหมคะ แต่พอมาอยู่หน้าที่สองที่คุณครูพาทำทำไปพร้อมกับนักเรียนในเรื่องของความรักเนี่ยเราก็จะเห็นว่า มันมีเส้นเชื่อมโยงที่มากกว่าเดิมนั่นเองนะคะ ซึ่ง นักเรียนก็ สามารถทำนะคะ ให้มันดูสวยงามกว่านี้นะ <laughs> ต่อไปนะคะ มโนภาพในงานประพันธ์กันบ้างนะคะเราสามารถที่จะใช้งานเขียนงานประพันธ์ต่างๆเนี่ยมาเชื่อมโยงกับมโนภาพได้ด้วยนะคะะอย่างเช่นในตัวอย่างนะคะบทนี้เนาะ วังเอ๋ยวังเวงหง่างเหง่งย่ำคำรักคังขานฝูงวัวควายพ่ายลาทิวาการ ค่อยๆผ่านท้องทุ่งมุ่งถิ่นตน ชาวนาเหนื่อยอ่อนต่างจรกลับตะวันลับอับแสงทุกแห่งหน ทิ้งทุ่งให้มืดมัวทั่วมณฑล และทิ้งตนตูเปลี่ยวอยู่เดียวอยู่เดียวเอ่ยนะคะอ่าอันนี้เราก็จะเห็นว่ามันเป็นบทประพันธ์เราสามารถที่จะมาเขียนเชื่อมโยงความสัมพันธ์นะคะของมโนภาพได้ด้วยนะคะอ่ายกตัวอย่างนะคะมาแล้วตัวอย่างของคุณครูนะคะอ่าเมื่อกี้เป็นเรื่องของใคร เป็นเรื่องของชาวนาใช่ไหมคะอ่าเป็นเรื่องของชาวนาทีนี้เราก็สามารถที่จะโยงนะคะความคิดมาได้ว่าอ่าเมื่อกี้มันมีชาวนาชาวนาทำอะไรเนาะชาวนานำนะคะนำใครคะเมื่อกี้นำวัวควายชาวนาเขากำลังจะไปไหนเอ่ยเขากำลังกลับบ้านชาวนาเขาเห็นภาพอะไรคะเขาเห็นภาพความมืดมัวของท้องทุ่งนะคะชาวนาเกิดความรู้สึกอะไรคะเกิดความรู้สึกเหนื่อยอ่อนใช่ไหมคะ ชาวนามองเห็นภาพอะไรคะเมื่อกี้มองเห็นภาพตะวันที่กำลังจะตกดินนะคะชาวนาได้ยินเสียงอะไรคะได้ยินเสียงระฆังอ่าเมื่อกี้งางเง่งใช่ไหมเป็นเสียงของระฆังที่ดังยามค่ำนั่นเองนะคะทีนี้อันนี้คือเส้นแรกใช่ไหมคะทีนี้เราสามารถโยงเส้นอื่นได้ไหมคะโยงได้นะคะอ่ะจากชาวนานำวัวควายวัวควายไปไหนเอ่ยกลับบ้านนะคะเราจะเห็นว่าเส้นของการเชื่อมโยงมโนภาพเนี่ยมันสามารถที่จะโยงกันได้หลายเส้นเลยนะคะเพื่อที่จะได้เข้าใจเนื้อหาเนาะซึ่งอันนี้นักเรียนก็สามารถที่จะนำมาวิเคราะห์บทประพันธ์นะคะหรือว่า นำมาสรุปเนื้อหาที่เราเรียนก็ได้นะคะก็จะเห็นว่ามันมีประโยชน์อย่างมากเลยถ้าเรานำไปใช้เนาะทั้งการเรียนการทำงานต่างๆนะคะ ต่อไปนะคะก็ หรือนักเรียนจะใช้ในการแบบว่าไปย่อนิทานอะไรอย่างนี้ก็ได้นะแบบเราอ่านนิทานจบนะคะเราก็สามารถที่จะเขียนผังมโนภาพออกมาความสัมพันธ์ของตัวละครนะคะความสัมพันธ์ของเนื้อเรื่องแบบนี้เป็นต้นนะคะ อ่ะทีนี้นะคะเรานะคะสามารถใช้ผังมโนภาพเนี่ยเรียบเรียง ข้อความได้อย่างไรนะคะก่อนการเรียบเรียงความคิดให้เป็นเรื่องเป็นราวนะคะเราอาจจะเขียนแผนผังมโนภาพเนี่ยขึ้นมาก่อนนะคะ จากผังมโนภาพของเรานะคะเราค่อยไปแบบว่าเรียงร้อยภาษานะคะเพราะว่าการเขียนแผนผังมโนภาพเราจะใช้ภาษาสั้นๆใช่ไหมคะจากนั้นเราค่อยไปเพิ่มเติมถ้อยคำเข้าไปให้มันเหมาะสมนะคะซึ่งวิธีการนี้เนี่ยนักเรียนก็อาจจะเอาไปใช้ในเรื่องของการเขียนเรียงความนะคะอ่าเราเนี่ยจะวางแผนใช่ไหมคะในการเขียนเรียงความหนึ่งเรื่องเนาะเราก็เขียนแผนผังมโนภาพออกมาก่อนนะคะเป็นเค้าโครงนะคะหรือใช้ในการเขียนย่อความนะคะการเขียนจดหมายการเขียนบันทึกนะคะรวมไปจนถึงการเขียนโครงการแผนงานนะคะข้อมูลข้อเสนอแนะต่างๆนะคะรวมถึงคำกล่าวต่างๆได้ด้วยนะคะอ่า อย่างเช่นนะคะนักเรียนก็สมมุตินักเรียนจะเขียนในเรื่องของความเข้าใจกันเนาะอ่าคุณครูก็เขียนนะคะว่า ความ เราจะเขียนเรื่องยาวนะคะเกี่ยวกับเรื่องของความเข้าใจกันอ่าเราก็จะเริ่มที่หัวข้อกันก่อนนะคะอ่าเราก็จะ เชื่อมลูกศรลงมานะคะว่าความเข้าใจกันเนี่ยเกิดโดย เกิดได้โดยอะไรนะคะ อ่า เราก็คิดออกมาอีกนะคะว่าอ่าวิธีการล่ะอ่าเกิดได้โดยมีวิธีการไหนบ้างที่จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจกันใช่ไหมคะอ่า ทีนี้ เราก็จะเชื่อมโยงออกมาอีกนะคะ อ่ วิธีการนะคะส่งเสริม ส่งเสริมให้เข้าใจกันนะคะ วิธีการขจัดนะคะ ขจัด วิธีการส่งเสริมมีอะไรบ้างนะคะเราก็แยกออกมาเป็นการแลกเปลี่ยนนะคะ การแลกเปลี่ยน การแลกเปลี่ยนอะไรบ้างอ่ะทางการแลกเปลี่ยนทางวิชาการนะคะ อ่าการแลกเปลี่ยนทาง บุคคลใช่ไหมอันนี้ก็จะทำให้เราเข้าใจกันใช่ไหมคะอ่าต่อไปการส่งเสริมนอกจากการแลกเปลี่ยนแล้วเราต้องมีอะไรเราถึงจะเข้าใจกันก็ต้องมีการสื่อสารใช่ไหมคะอ่าสื่อสารได้ทางไหนบ้างนะคะอ่าก็สื่อสารได้ทางองค์กรนะคะอ่าองค์กรองค์การต่างๆนะคะอ่าสื่อสารได้ทาง ปัจเจกชนนะคะอ่าอันนี้ก็เป็น เรียกว่าสื่อสารระหว่างบุคคลเนาะทีนี้นะคะความเข้าใจกันวิธีการที่ การขจัดเราต้องขจัดอะไรออกไปบ้างนะคะแล้วก็แยกหัวข้อออกมาเป็น ความ ความ หวาดระแวงนะคะ ความหวาดระแวงจากอะไรบ้างนะคะก็เขียนจากนะคะ บุคคล จากสื่อ นะคะ แบบนี้อันนี้ก็คือจะเป็นการเขียนผังนะคะคุณครูก็เราก็ใช้วิธีการของเราเมื่อกี้เอาวงหน่อยแล้วกันเนาะ วงนะคะ ชื่อ นี่พอเราได้แผนแบบนี้มาแล้วนะคะเราก็สามารถที่จะไปเขียนเป็นเรียงความสั้นๆหรือว่าเป็นเรื่องนะคะจากผังมโนภาพที่เราสร้างขึ้นนั่นเองนะคะอ่านี่ก็เป็นในเรื่องของ การเขียน ผังมโนภาพนะคะะซึ่งนักเรียนก็สามารถใช้ได้กับหลายๆเรื่องเลยนะคะเอาที่เราถนัดเนาะถ้าสมมติว่าเราชอบวาดรูปทำเป็นภาพนะคะเราก็สามารถที่จะทำเป็น mind map นะคะหรือว่าเป็นแผนผังก้างปลาแบบนี้ก็ได้นะคะแล้วแต่ที่เราถนัดเนาะแต่วิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะคะก็คือทำวงกลมแล้วก็ขีดลูกศรตามความคิดตามข้อมูลที่เราคิดออกมาได้นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็หวังว่านักเรียนเนี่ยจะเข้าใจในเรื่องของ การเขียนผังมโนภาพนะคะ และก็เรื่องมโนภาพ แล้วก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวันในการเรียนนะคะ แล้วก็ในเรื่องต่างๆได้นะคะ วันนี้ก็จบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ